Family ใต้ทางด่วน
รสองุ่นเออกินรสองุ่นแม่นบ่
เอาอะไร
เออ ยังพี่
เอาหยัง
เอาบ่เอาบ่ เอาบ่
กินอันนี้ดีกว่าใส่ว่าซองมัน
เอาคนละหน่วยก็ได้ตัวฮะ
ซองมัน
เปลี่ยนเนี่ยขาวๆเนี่ยขาวๆเอาใส่นี่เดียวถุงคือสิเอาตัวนี้
อิหยัง บ่พี่สิเอาอันนี้
อ๋อ นี่เราใส่ตัวนั้นเหรอ
แม่นบ่อันนี้บ่แม่น
ไข่สามหน่วย ละหน่วย ไข่เขาใส่ตัวนี้ใช่ไหม ไข่คนละหน่วยตัว หน่วยหน่วยใช่ไหม เปลี่ยนหน่วยใหม่มันหน่วย
สามไม้ฮอตดอก
กินแล้วมาแล้วมาหากิน เขา กินแล้วก็มาสรรหากินเนี่ย เนาะเพราะว่าเขาเบียร์ให้เขาไทยเขายังมีรอยอยู่ใส่
นำหมู่นี้แหล้วนี่ก็แบบนี้แหล้วนี่
เนี่ยกินแล้วมาหาแสวงหากินเรื่อยแล้วเอาแบบใดแล้วว่าไปเสียงขายเลย
ก็จั่งซี้แหล้วนี่ แบบนี้แหล้วนี่
บอกแต่ละว่ายังกี่แบบใด เรามาหากินในเดียว แล้วเขาเบียร์บุญให้
อิหยังน่ะ เบียร์
ว่า น้ำผลไม้
นั่นเด้ของไทยเห็นบ่ล่ะจะเอารสใดนี่เห็นบ่น่ะ
เออ
นี่นำหมู่นี้มีเบิด
ว่า ร้านเขามีวะ
ไข่ต้มเห็นบ่น่ะไข่ต้ม
อ๋อ ให้เขานี่ให้บ่พี่วะ
เออเขาเวฟให้คราวเดียวนั่นล่ะ เห็นบ่นี่ผัดอิหยังผัดไทยบ่นี่
เออ
ผัดเส้นผัดนั่น
เอา
มีเบิดล่ะนี่
มีพัดอิหยังเออ
น่องไก่ทอดก็มี
ผัดกิน ลูกชิ้นเออ สะอาดดีอยู่นี่เฮ็ด ดีอยู่ล่ะ ไฮไลท์มันน่าสิมีเฮ็ดมันสะอาดคือมาลงนี่ไฮไลท์มันของลงบ่ค่อย
带着吗？
กล่องละ 55
แซ่บดีแล้ว มากินเหมือนมันเพื่อนไวน์ องุ่นไวน์ หวานจ่อยลอยดี
อิหยัง หมากอิหยัง
องุ่น ไวน์องุ่น หวานดีแล้วเนี่ย
ยาองุ่น
หวานคือน้ำผลไม้ หวานคือไวน์เฮานั่นล่ะ
กินฮ้อนๆ
นะ ผลไม้